สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำช่วงเดือนเมษายนนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงที่นะตั้งใจทำมาหากินนะฮะมาเป็นพิเศษครับ เพราะว่าหนึ่งดาวประจำตัวของคุณนั้นเนี่ยโคจรอยู่ในภพกรรมะ ภาษาหมอดูเขาเรียกภพเกี่ยวกับการงาน เป็นดวงชะตาชีวิตที่มองหาเป้าหมายใหม่นะครับ มองหาในเรื่องเกี่ยวกับโอกาสอะไรใหม่ๆครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นตั้งใจและลงมือทำนะครับ สิ่งต่างๆที่คุณหวังไว้นะฮะก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จผลนะครับ ตรงจุดนี้ครับ แต่ในภาพรวมนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยจะทำอะไรก็ตามทีนะฮะจะต้องมีความพอประมาณ ถ้าทำอะไรมันแบบว่านะรุนแรงลุยมากจนเกินไปนะครับ คุณอาจจะทำให้ชีวิตของคุณนั้น drop ได้ เช่น ป่วยเจ็บนะฮะอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องระวังไว้นิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับ คราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับไปในเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับ ในภาพรวมครับดาว ภพการงานเนี่ยยังมีดาวขัดแย้งนะฮะอยู่ในภพการงานนะความคิดเห็นไม่ลงตัวกันนะฮะอังคารร่วมเสาร์นะฮะมีเกณฑ์ที่จะจุกจิกในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเกิดขึ้นได้บ้างนะฮะในช่วงนี้ครับแต่ด้วยศักยภาพของคุณนะครับถ้าผ่านช่วงต้นเดือนนะฮะเมษายนไปปุ๊บเนี่ยภาษาหมอดูนะเขาเรียกว่าดาวประจำตัวนะฮะโคจรครับมีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะฮะมหาอุดก็แปลว่า ตรงไปตรงมาโดดเด่นเป็นที่สุดอยู่เหนือคนอื่นเขาอยู่เหนือในเรื่องเกี่ยวกับปัญหานะ ข้ามปัญหาเคลียร์ปัญหาได้นะฮะเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์นะฮะตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคต่างๆนานาก็มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการคลี่คลายนะฮะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคุณสามารถจัดแจงจัดการปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะฮะอย่างแน่นอนครับส่วนใครก็ตามทีนะฮะที่ทำงานหลากหลายอย่างมากจนเกินไปบางอย่างถ้ามันไม่ใช่ก็ตัดทิ้งซะบางอย่างไม่โอเคก็มองหาโอกาสใหม่ๆนะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของการเงินนะฮะดีหรือเปล่าจากมองภาพรวมแล้วเนี่ยมุมในเรื่องเกี่ยวกับเดบิตนะฮะตำแหน่งเรื่องของเงินเข้าตรงจุดนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับคุณจะมีมุมทั้งการรับทรัพย์จากการทำมาหากินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะส่วนที่สองครับถ้าหวังซึ่งในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะฮะพื้นฐานดวงณขณะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะปรากฏนะครับนะเพราะฉะนั้นนะใครที่เป็นคอเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับนะก็มีสิทธิ์ที่จะมีโชคเข้ามาไม่มากก็น้อยเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ครับ สิ่งสำคัญครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับเครดิตนะครับจากภาพรวมแล้วเนี่ย ราหูนะซึ่งเป็นดาวบาปประเคราะห์ยังสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณอยู่ณขณะนี้เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายจ่ายนะฮะยังมีสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำบัญชีนะรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะฮะปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายมากกว่ารับเนี่ยมันจะได้เบาลงหรือมันอาจจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับจากภาพรวมแล้วนะฮะตามดวงเนี่ยนะฮะมีตำแหน่งเรื่องของความขัดแย้งเพราะว่าดาวตัวแทนเกี่ยวคู่ครองครับมันไปสัมพันธ์กับดาวบาปประเคราะห์นะครับมีเรื่องให้อึดอัดมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องนะทะเลาะเบาะแว้งนะฮะได้ง่ายในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจะต้องควบคุมนะฮะเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะฮะให้ดีๆนะฮะถ้าคุณนั้นหัวเสียหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะอย่าไปคุยกันเลยนะไปทำจิตใจให้สงบนะสักสิบนาทียี่สิบนาทีนะใจร่มๆใจเย็นๆแล้วมาคุยกันที่หลังนะฮะจะเป็นการดีที่สุดนะครับส่วนใครที่เป็นโสดโสดต่อไปสบายใจดีนะฮะอย่างพึ่งไปจีบใครเพราะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับความผิดหวังได้ในช่วงเดือนนี้นะครับผมตามนี้นะฮะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากที่จะนัดหมายนะฮะดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวมากกว่านี้ปรึกษากันได้ที่ แอส ไซ นะฮะ horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ